ละครสั้นเรื่องเพื่อนบ้านนิสัยไม่ดี ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ต้องไปทำงานแล้วแป๊บเดียวก็วันจันทร์แล้วเนี่ย กินข้าวอิ่มแล้วไปทำงานดีกว่า อะไรเนี่ย ว้าว แอปเปิ้ล มีกี่ผลนะ มีแค่3ผลเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บกินดีกว่า ไปทำงานละ โอกาสดีจังเลย เพื่อนบ้านไปทำงานแล้ว ได้เห็นได้พูดว่าแอปเปิ้ลอยู่บนต้นเหรอ เพื่อนบ้านเราปลูกแอปเปิ้ลด้วยเหรอเนี่ย โห น่ากินจังเลย ไปแอบขโมยกินสักลูกสองลูกดีกว่า ไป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  ไหนดูซิมีจริงหรือเปล่า ว้าว น่ากินจังเลย เอาไปสัก2ลูกดีกว่า เย่เย่ นี่ไง มื้อเที่ยงของเราได้แล้ว แอปเปิ้ล สดๆใหม่ๆเลย ดีจังเลยได้กินของฟรีไม่ต้องเสียเงินสักบาท อือหือ หวานอร่อยมากเลย อย่างนี้ ถ้ามีต้นอะไรมาอีกนะ ดีจังเลย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทแต่ก็ได้กินของฟรี เหนื่อยจังเลย เฮ้ย กลับมาจากบ้าน ไปดูแอปเปิลดีกว่าว่าจะกินพรุ่งนี้ แต่ก็ต้องกินวันนี้แหละ เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไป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  ฮะ ทำไมเหลือแค่1ลูกเนี่ย หล่นอยู่พื้นก็ไม่มีเลยนะ มันจะหายไปไหน ทำไม ตอนเช้าอ่ะ เดินออกมาดูเหลือตั้ง3ลูกเนี่ย ทำไมตอนนี้เหลือแค่1ลูกละ เฮ้ย งั้นไม่เป็นไร กินกินไป ดีกว่าไม่ได้กิน ว้าว ก็หวานอร่อยนี่นา ปลูกใหม่ก็ได้ เดี๋ยวรออีก เผื่อมันจะ ออกลูกอีก 1สัปดาห์ต่อมา วันนี้วันหยุดสักทีนะลูก เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปซื้อของ เอาไหม เอาค่ะแม่ งั้นไปกันเลย เย่เย่เย่จะได้มีของซื้อไว้ติดบ้านแล้ว ยิ่งช่วงนี้โควิด ซื้อของตุนหน่อย เย่เย่เย่ เฮ้ยแม่ตรงนี้มัน เคจะลูกลงมาเลย เอาอะไรก็เลือกได้เลยนะลูก แม่คะ ตอนที่แม่ไปทำงานน่ะ ทำไมหนูเห็นว่ามันมีแอปเปิลอยู่ แล้วหนูอยากกินน่ะแม่ มันยังเหลืออยู่ไหมคะ ตอนนั้นน่ะแม่ว่าจะเหลือไว้ให้ลูกกิน2ลูกนั่นแหละ แต่ว่าแม่เห็นว่าตอนที่แม่กลับมาน่ะ มันน่ะเหลือแค่1ลูกเอง แม่ก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอะลูก งั้นไม่เป็นไรค่ะแม่ลูกอยากกินอะไรเอาเลยนะลูก ขอบคุณค่ะแม่ ไปลูกกลับบ้านกัน ว้าวว้าวว้าวนี่ไง ไปช็อปมา น่ากินจังเลย เดี๋ยวไปเรียกแม่มากินด้วยดีกว่า แม่คะแม่แม่แม่ อ้าวลูกมาพอดีเลยแม่ว่ากำลังจะเรียกมีอะไรหรอคะแม่ อ้าวเราต้องไปธุระนิดหน่อยนะ แม่แต่ว่าหนูอยากกินขนมนะอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านมาค่อยกินก็ได้นะลูก ค่ะแม่ พอเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็เสร็จเราแซนด์วิชกับโค้กงั้นหรอ ได้ ไปหากินดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอามาแล้วก็ เดี๋ยวนะ ไปไปไป ไม่ต้องเสียเงินสัก1 บาทเลย แต่ได้กินของฟรีดีจังเลยเพื่อนบ้านเรา <laughs> นี่ไง อันใหม่ๆ ยี่ห้อใหม่ด้วย เอาไปให้หมดเลยดีกว่า นี่ก็ข้าวเที่ยงของเราไม่ต้องเสียเงิน แซนด์วิชอร่อยอร่อยยี่ห้อใหม่ซะด้วย อร่อยมากเลย น่าจะซื้อมาแพงน่าดู เอาโค้กเก็บไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่า เย่เย่เย่กลับบ้านมาแล้วจะได้กินขนม เอาลูกกินเลยอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ มันจะหายไปได้ยังไง แม่หนูไม่รู้เหมือนกันนะหนูวางไว้นี่หนูไม่ได้เก็บไว้ไหนเลยนะ จริงด้วยจริงด้วย เออ ไปไปไปแต่ว่าแถวนี้มันไม่มีหมาไม่มีแมวอะไรเลยนะแม่ แต่มีแต่อันนี้เรามันก็อยู่ตั้งนานแล้วมันจะกินได้ยังไงเนี่ยแม่ หนูว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าเราล็อกบ้านไว้นี่นะ แล้วมันจะออกมายังไงอะ จริงด้วยลูก แต่แม่สงสัยคนนึงนะลูก ใครหรอคะแม่ ก็เพื่อนบ้านเรานะดิ เวลาเราไปไหนพอกลับมาก็ไม่เจอ แล้วพอเราไปถาม ก็ทำเหมือนตัวเองไม่ได้ทำ แต่อันนี้แม่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าเราไม่มีหลักฐานนะลูก ค่ะแม่ งั้นเอาแบบนี้ไหม เราเหมือนเราจะไปทำงานแต่เราไปแอบดูแล้วเราก็เอาอะไรไว้ก็ได้ตรงนั้น มาดูกันว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่า โอเคได้เลยลูก อ่ะลูก เรา เอ้ย เอา มีอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อ คือว่า เห็นว่าช่วงเนี้ยเสื้อผ้าสวยดีแน่ คือซื้อมาจากร้านไหนหรออยากรู้จัง อ๋อ ก็ซื้อมาจากร้านทั่วไปนี่แหละจ้า อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ ที่อะไรเหรอจ๊ะ อ๋อ ไม่มีไรค่ะ ขอตัวแล้ว จ้าจ้าจ้า เฮ้ยแม่ หนูรู้ว่าที่เขาพูดว่าที่ทำอะไรอ่ะ หนูว่าน่าจะขอบคุณ เขาน่าจะลองพูดที่แบบขอบคุณที่ให้ข้าวให้ขนมกินอะไรแบบเนี้ยแม่ เราหลบอยู่ตรงนี้ดีไหม เอาเดี๋ยวเราไปเอาขนมวางไว้ก่อนเลยอะไรก็ได้นะลูก ค่ะแม่ ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เพื่อนบ้านเราไปทำงานแล้ว ดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง ฮะ อะไรเนี่ย เงินเป็นปึกๆมาอยู่นี่ได้ไง หรือว่าเขาเอาเงินมาแต่เขาไปปิกนิกลืมเก็บ งั้นไม่เป็นไรนะ เราเอาเองก็ได้ ไปไปไป เงินก็เยอะเยอะ ใช้ได้เป็นปีเลยแน่ เฮ้ยแม่หนูเห็นแล้ว เขากำลังเอาเงินนั่น จริงด้วยลูก แสดงว่าที่ผ่านมาเขาต้องขโมยทุกอย่างของเราแน่ๆเลยอ่ะ งั้นแม่เราไปบอกเขากันดีกว่า เค นี่หยุดนะ เธอทำอะไรนะ ไม่มีอะไรอ่ะ คือฉันเห็นเงินตกแล้วฉันจะเก็บเอาไปให้เธออ่ะ วันนี้เธอไม่ไปทำงานหรอ อ๋อ จะไปทำงานได้ยังไงล่ะ วันนี้มันวันอาทิตย์ สมองเธอเนี่ย เป็นอะไร เธอจำวันไม่ได้จริงหรอเนี่ย อ๋อ ฉันขอโทษนะ แต่ไม่มีอะไรนะ ฉันแค่จะเก็บเงินไปไว้ให้เธอเฉยๆนะ ฉันเห็นมันตกก็เห็นเธอมาปิกนิกตรงเนี้ย มันน่าจะตกเฉยๆอ่ะ ฉันก็เลยจะเก็บเอาไปไว้ให้เธอนั่นแหละ ก็กำลังจะตามหาเธอพอดีนะ แล้วไป เฮ้ย แม่แต่หนูว่ามันไม่ใช่ แม่ก็รู้ว่าแหละ แม่รู้แล้วว่าใครเป็นคนทำ ค่ะ แม่ คือฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันไม่รู้แล้วช่วงเนี้ย มันเป็นช่วงโควิดด้วยอ่ะ ฉันน่ะไม่ค่อยมีเงินเลยอ่ะ ครอบครัวฉันก็ต้องใช้เงินลำบากเหมือนกัน ฉันขอโทษนะ แต่ว่าถ้ามีครั้งต่อไป ฉันอะจะไม่ให้อภัยเธออีกแล้วนะ งั้นฉันจะเอากล้องวงจรปิดมาติดไว้ที่บ้านฉันเลย ถ้าฉันเห็นเธออีกนะ เธอเจอดีแน่ ขอโทษนะ